ในยุคที่พลังงานสะอาดกลายเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจ บริษัทโตโยต้าเมืองตรัง ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด สาขาย่านตาขาว ได้ก้าวสู่อีกขั้นของความยั่งยืนด้วย Solar Rooftop จาก PEA Solar ด้วยต้นทุนพลังงานที่เพิ่มขึ้น และความจำเป็นในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม PEA Solar ช่วยตอบโจทย์ความต้องการนี้ได้ PEA Solar ให้บริการแบบครบวงจร ตั้งแต่การออกแบบ ติดตั้ง ไปจนถึงการดูแลรักษา เพื่อให้คุณมั่นใจในคุณภาพและประสิทธิภาพของระบบหลังการติดตั้ง
สวัสดีครับนะก็วันนี้ก็ โตโยต้าเมืองตรังนะครับสาขาย่านตาขาวก็ได้ มีการปรับปรุงเรื่องของ พลังงานไฟฟ้าใช้โซลาร์เซลล์นะครับเพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้าของโตโยต้าเมืองตรังเองนะเพื่อลด มลพิษนะเป็นสิ่งแวดล้อมของ ของโลกด้วยนะครับอันนี้คือโตโยต้าเมืองตรังเราก็มองเห็นว่าจุดตรงนี้เป็นจุดสำคัญ ในภาพรวมของ ธรรมชาตินะครับและก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทด้วยที่จะ ลดพลังงานไฟฟ้าลดค่าใช้จ่าย ที่เกิดขึ้น การใช้พลังงานไฟฟ้ากับโซลาร์เซลล์ตอนนี้ก็ถือว่า ดีมากนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็ขอขอบคุณนะทางการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคในการไฟฟ้าเขตของนครศรีธรรมราชที่มาช่วยดูแลการติดตั้งทั้งหมดนะครับจนจบกระบวนการทั้งหมดก็ถือว่า เสร็จสิ้นกระบวนการเราขอขอบคุณทางไฟฟ้าอีกทีหนึ่งที่ ทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตามความหวังของเรานะครับขอบคุณมากครับ
เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นกำไรธุรกิจของคุณ ติดต่อ PEA Solar วันนี้